แข็งเหลือเกิน อยู่กันสองคนแล้วไม่ต้องมาปากแข็งหรอกชอบก็บอกชอบ
โอ๊ย อย่าพูดอย่างนี้นะ
ผมอะบอกตรงนะ
ทำไม
ได้เลย
ผมอะ เล็งคุณไม่นานแล้ว เหลือแค่เหนียวไก่เท่านั้นแหละคุณอะ ชอบไหมเนี่ย
เล็งไปทั่ว
เออ เออ
ไม่ชอบ
ชอบไหมเอาจริงๆเลย
ไม่ชอบ
คุณชอบผมไหม
ไม่ชอบ ไม่ชอบ
สวย
คุณอย่ามาปากแข็งเพราะคุณเอาตัวคุณเข้าแลกกับไอ้ผู้ชายพวกนั้นเพื่อช่วยผมไง
ไม่ชอบ
รุ่นนี้เขาจีบกันแบบนี้เหรอ
คนนี้นะ เออดูไปก่อน
เขาสามสิบกว่ากันแล้วนะ
ศึกษาศึกษาไว้
เดี๋ยวเราสองคนน่ะ
แม่สาวหมอลำคนนั้น ชอบเพลงดังๆคนนั้น
เราสองคนอย่าเพิ่งคุยกันแป๊บนึง
พ่อปู่โยนบอล
อย่าเพิ่งคุยเดี๋ยวพี่ขอไปคุยกับมันสองคนแป๊บ
เอ้ย
สุธาแป๊บ
เห็นได้ไง
ต้องไม่เห็นเขาสิ
มันพูดขนาดนี้ได้ยินหมดแล้ว คุณมีแฟนยังเอางี้ดีป่ะตรงๆเลย
ไม่มี
มียัง
ไม่มี
มีสเปคไหม
สเปกอะมี
สเปคเป็นไง
ตัวเล็กๆขาวๆสูงกว่ากันนิดหน่อย ไม่เอาอ้วนนะเอาแบบสูงกว่ากันนิดนึง ขาวๆนะ เอาตัวเล็กๆประมาณนั้น
ตรงๆเลย ถ้าผมจะคอหอมพุงคุณทีนึงได้ไหม
ขออะไรอ่ะ
มึงเป็นอะไร
ฮะพูด พูดอย่างนี้ได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่มีใครเห็นเนี่ย
น่าเกลียด
ขอขอบคุณ
ไม่
ไม่หอมพุงก็ได้หอมแก้มก็ได้ได้ไหม ผมจะฟัดให้หนักเลย
อยากโดนนะฮะ ลงดี
เฮ้ย ช่วยด้วย เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ๊ย
เสียงใครอ่ะ
นำละ
ยืนเฉยๆ
เชิงเยอะทั้งคู่
อีโรเนี่ยเชิงดีจัด สุดยอดจริง
ยังไงเนี่ย
จะทำอะไรก็รีบทำเร็วๆเดี๋ยวคนมาเห็น
หอมนะ
ก็ เร็ว
อ่ะ
เร็วเร็ว
หอม
เจ๊ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห